ผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับก็ นี้กำลังเดินทางระหว่างเมืองงอยไปหนองเขียวนะครับ เห็น แนวภูเขาสูงๆด้านนู้นนะครับ ก็คือทางหนองเขียวนะครับภูเขาหินปูนสวยงามมาก แล้วก็ตรงด้านซ้ายนี่ก็เริ่มมีแนวถนนนะครับ ตัดผ่านมา ตรงนี้จะเป็นช่วงที่ผ่านมีเกาะกลางนะครับ จริงแม่น้ำตรงนี้เนี่ยแม่น้ำอูตรงนี้แตกออกเป็นสองสายนะครับ นะฮะด้านหนึ่งเนี่ยก็ผ่านด้านนู้นนะครับ มีเกาะกลางผมเรากำลังเข้าเลนซ้ายสุดนะครับ ผมกำลังเดินทางไปหนองเขียวก็ค่าเรือก็สองหมื่นห้าพันกีบนะครับ ก็ประมาณหนึ่งร้อยบาท โอ้ตรงนี้ผ่านแก่งครับ ผ่านแก่งเห็นน้ำที่แตกกระจายไหมครับเนี่ย นี่ครับ เรือลงแก่งแล้วครับ โอ้โอ้โห โอ้โห ใช้ได้ครับใช้ได้ หลวงพี่นั่งข้างหน้าเปียกครับ นี่ นี่ครับลงแก่งอีกครับ สนุกเร้าใจครับ ข้างหน้านะครับ เปียกครับหลวงพี่มาจากวัดที่เมืองงอยนะครับ เปียกไปตามๆกัน กำลังลงอีกครับลงอีกครับ อ๋ออันนี้ไม่เป็นไรครับ ก็ต้องใช้ทั้งฝีมือแล้วก็ประสบการณ์นะครับ ที่เห็นเป็นขวดขวดลอยๆนั้นเป็นพวกอุปกรณ์หาปลานะครับเขาไว้เป็นทุ่นลอยผูกให้เห็น จากหนองเขียวก็มีโอนี่นี่นี่ครับโอ้ปุ้มปุ้ม สุดยอดครับ ต้องมาเห็นกับตานะครับ แต่แนวภูเขาหินปูนนี่สวยจริงๆครับ จากหนองเขียวนี่ครับเล่ากันต่อก็ไปทางรถได้สองทางนะครับ ทางหนึ่งไปออกซำเหนือนะครับ ก็ไม่ค่อยมีใครไปเส้นทางนั้นเท่าไหร่ แต่อีกเส้นทางหนึ่งก็คือไปออก อุดมไซแล้วก็เมืองหลวงพระบางครับ สมัยก่อนล่องน้ำอูต่อไปได้นะครับ แต่เดี๋ยวนี้มีเขื่อนทำเหมืองอะไรต่ออะไรก็ ไปไม่ได้แล้วครับ